กินมัน3 ขวดนะ อย่าเปิดนะอย่าเปิดเลยเปิดเบา
กินก็กินไปไม่มีใครก็ว่าอะไรนะแต่อย่าเพลงอย่าเปิดได้ไหม นะ
ๆกินนั่งคุยกันธรรมดาธรรมดานะเรื่อย
ก็เพราะอยู่ที่ไหน
ผมก็อยู่ที่นี่ไง
ข้าวหลอม
เออ นะกินก็กินไปแต่เพลงไม่อย่าเปิดเลยมันดังเกินแล้วนะได้ไหม
ครับครับ
เออ แล้วเดี๋ยวถ้าเปิดนี่ผมต้องมารอบสองนี่ไม่เอาแล้วนะ
ครับ
เออ
ไม่เอาคือไงพี่
ฮะ
ไม่เอาคือยังไงครับ โอเค
นะ กินมัน3 ขวดนะ อย่าเปิดนะอย่าเปิดเลยเปิดเบา
กินก็กินไปไม่มีใครก็ว่าอะไรนะแต่อย่าเพลงอย่าเปิดได้ไหม นะ
ๆกินนั่งคุยกันธรรมดาธรรมดานะเรื่อย
ก็เพราะอยู่ที่ไหน
ผมก็อยู่ที่นี่ไง
ข้าวหลอม
เออ นะกินก็กินไปแต่เพลงไม่อย่าเปิดเลยมันดังเกินแล้วนะได้ไหม
ครับครับ
เออ แล้วเดี๋ยวถ้าเปิดนี่ผมต้องมารอบสองนี่ไม่เอาแล้วนะ
ครับ
เออ
ไม่เอาคือไงพี่
ฮะ
ไม่เอาคือยังไงครับ โอเค
นะ